สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับเซาเข่งอีกแล้วทั้งซองเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เซาเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตลาดเนาะไปซื้อของมาขายนั่นแหละพี่น้องไปกับสาวไก่เนาะมื้อนี้เราสิไปสู่สาวไก่เนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC เพิ่นผู้อุดหนุนเนาะพี่น้องก็สิไปเอาเงินที่เพิ่นนั้นส่งมาให้ค่าจ้างเมื่อวานนี้เนาะให้เซาเข่งแจกพี่น้อง เราก็สิไปเอามาเนาะแล้วก็ซื้อเครื่องมาเลยพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ ไปบอก ปะ นี่รถของเฮาทุกคน
มาเลาะตลาดหลัก35อีกแล้ว
อยากลิ้นเด้
อีหยังอันนี้
วันนี้เราจะมาซื้อของกิน
จับกล้องหน่อยเลย อย่ากล้องสั่น
ซื้อของกินมาขาย
มันสิหลุดมือ
ซื้อหยังเขาใจมาเด้อ ข้าวปุ้นเป่าก็มีถั่วงอกก็มี
เอาห่านปิดลายห่านเด้อวันนี้
ฮะ
ห่านคือปิดลายห่านแท้
เออมันนี่คือปิดเนาะมันนี่เดี๋ยวมาขาย หัวใจโลหนึ่ง เอาน้อยได้มันนี่นะ
แม่หัวใจจะบ่ถึงแม่
เบลนะ
โอ้ซีนโม
โลเดียว
เครื่องก็มาช้าเลยพอดี
เห็นแต่เครื่องยังบ่มาฮอด
เครื่องก็มาช้าช้า
อืม
เอายังไงล่ะ ป๊า
จักสิเอาหยังเอาตับทงหนึ่งเด้อ
ด กุ้งปัตยาก
ว้าตัวเยอะขนาดเลยทุกคน นี่อยากกินตัวนี้
น่ะ
ย่างกินกับแจ่ว
ไปหาให้แล้วโอ้ ตีนไก่คือใหญ่มากเลย
บ่ได้กิน ตำตีนไก่แต่ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
<laughs> ตะกี้กินตามที่ไก่ตลอดเนาะ
ดูเอาตีนมักใหญ่นะพี่น้อง
อยากเลย อยากสองอย่างนี้
พอดี
40ก็ได้อันนี้มันบ่
สะออนซีนหมู
เอาแต่40เจ้า
ซีนหมูแบบคักๆเลย โอ้ยซอยจุตับ เอาไหม
ใช่ไหมจ่ายตังค์
อันเบิ่งตับก่อน
40,000หนึ่งนะ
เครื่องบ่เข้า
ตับกับบ่มีเลยบ่เอ่ย
กะนะ9ขีดเสียนะแต่เป็น4ขีดขีดแล้วขีดตลอด ยังอีกอันนี้ขีดเดียวฮัลโหลนะ เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งให้ดู
เครื่องเบิดทุกคนเออดู
อันนั้นเครื่องนะเครื่องเบิดเครื่องบ่เข้า ลูกศิษย์จะมาเอานางบ่นี่
บ่เขาซื้อว่านี่ยังบ่ได้เบิด
ฮัลโหล ยัง ยังล่ะ ได้บ่ลูก ได้บ่ เอา20,000คือเก่า เอาเท่าเก่า
อันนี้ถุงละ
เออยันเรา
20,000
เราบ่สบายยันเรานอนเนาะ ดีๆนะไปเอาบ่ลูก ไป นางน้อยเด้นางน้อยเด้นางน้อยนะ
ไตทงทะเลซาวคือเก่า
30
โอ้
ขายให้ได้บัดนี้
33
รถมาซ่ามื้อนี้หายังอยู่รักษาอยู่
คือมานะ
มันมีแต่ใบ
โอเคโอเค เมื่อไหร่เนาะ บัว เราไปป่าหัวที่ค่ะ
ไปเลยได้คือผู้ให้เขาจะมาซักได้
เอาฮัลโหล เออเนี่ยนะ โอเคโอเค
เจจ่ายเงิน
มีแต่ใบ 2,000
มาซะ
33เนาะ
33นะ
เออเอาไม่ก่อนซื้อแต่ละอย่าง
กินยาเดี๋ยวนะใหญ่ นี่นะยา
จักน้าบอกแล้วกินยาเด้อ
อันนี้ 20 บาท
มันอยู่ในหัดแล้วเราสิหากิน
จ่ายกัน ลืมไม่จะลืม 10,000บ่ได้เบย
บ่ได้ ได้1,100 ลูกศิษย์บ่ได้เอามาไว้เนาะ ขอบใจ
โอ้โห บ่ได้ซื้อหยังหลายแล้วก็เมือมาเบิ่งอันนี้เอาเว้ย
เอา ยามอย่างในกล้องสั้นๆเลยครึ่งตัวเองบ่อยู่
เผ็ดเค็ม
อันยัง
เผ็ดแก๊สเท่าใดนะ คือสิแพง
เอาแล้วก็ใส่กินแล้วล่ะ
ยาละบ่นี่
เออ
ตายสิไปเล่นบุญรักษาไหม
เออ โซนขายเครื่องสำอางโดยเฉพาะเนาะ
อยากมีงานแบบนี้แหละในความฝันของเพลงน้องเอ้ย
เนาะ ขายดีขายดี
มาทุกคนเนาะจะมาซื้อมาเกียงมาฝาก ป๊าดว่าคันบ่เว้าว่าสิก็บ่ลืมยายให้ซื้อผู้เฮ้ย
นี่มันคือบวม
เราต้องเลือกเอาเด้อ อยากได้ตัวหวาน
เลือกพักถือบ่งเลย
ๆต้องมักแบบนี้ โลหนึ่ง ลูกน้อง เป็นธงเขาขายธงในใดซะธงใหญ่แบบเขาซื้อมาขายอะนะ
อันนี้เป็นถุงเท่าไรถุงใหญ่น่ะ
บ่ได้ซื้อมาขายอยู่บ้าน
ถุงใหญ่ถุงเท่าไรอันนี้มาเกี้ยง
แสนเศร้า
แสน
ไปซื้อ
บ่ถามเบิ่งยันว่ามื้อหน้าหั้นนะ
เธอเลือกมากเลย
ใช่เลือกเลย
บ่ฮอดวันนี้ ยัง
โอ้หลายเติบซะ
เลือกอีกต่อไป
<laughs>
ยังบ่แล้วเลยสู้
เลือกอีกต่อไปเนาะทุกคน
มันอยากเน่าแน่เนาะ ซื้อพลูซื้อกาแฟให้ยาย
เอาดีนะแถมให้เลยเด้อ เอายังมักสลีบ่
ของข่อยคือสิกายบ่
อะไรยัง
15,000
อันนี้ได้สามารถเท่าไหร่
ครับ
อืม
30 บาท 30 บาท
แพ็คละ10
ได้50 10,000นะ มากอะนะ
อ๋อนี่ญาติเจ็บมันนี่เฮ็ดเรือเฮ็ดเรืออยู่หั่นบ่
เขาก็ได้อันนี้เมื่อเนาะเขาก็สิเข้าไปซื้ออันนั้นให้ยาย
เนี่ย
บ่แม่นถิ่มเงินเราแล้วบ่
เนี่ยครู
ผู้มาก
สิไปรถก่อนเด้อ
เขาก็สิมาซื้อพลูเนาะทุกคน พลูกับหมาก พลูกับหมาก ท่องเท่าไหร่นี่
5,000
ซื้อหมากดิบเนาะ อันนี้ห้าบ่ นี่เขาก็ได้กาแฟเนาะทุกคนแล้วก็หมากแล้วก็มีพลูเนาะ ว้าวกระตารถของเรา <laughs> เขาก็สิเตรียมการดึงให้ปีรถสองฟันนะจ๊ะทุกคน
เงินขึ้นปาด
ติดเลยได้เวลาเว้าเลย
จะขึ้น
<laughs> เวลาว่าเรามีแต่อยากว่าแบบทุกคนติดมาจาก อันเจ้าของแบรนด์สบู่ตาบาเบอร์
เบิ่ง เบิ่งกันอะไรเบิ่งวิดีโอยังไรตอนนั้นนี่ค่ะติดแม่น้องเลยตอนนั้นนะ
เขาก็สิไปเลยทุกคน เฮ้ยว่าแม่น้อง อันนี้เขาติดทุกคน ขอมาง่ายเกิน ไปพี่น้องเขาก็สิพากันไปเลยบัดนี้เนาะเขาสิไปแลกเงินพี่น้องอัน อยู่ร้านเสื้อผ้าเนาะไปเบิ่งกันว่า500 บาทสิได้เท่าใดทุกคนนะเด้ <laughs> ขอโทษเขาไปนะที่ว่าแบบนี้แบบติดแฮงกันนะช่วงนี้ทุกคนทุกคนนะมาได้กันได้พี่น้องอย่าพอเบื่อกันเด้อ
กา320,000ไม่ได้แล้วลบแล้วแต่นี่ก็ลบหลายแล้วเงินเท่าได้หมื่น
ทุกคนตอนนี้เราสิมาเปลี่ยนเงิน500
แรกอัน
บาทเนาะมาเบิ่งว่า ได้เท่าใด ห้านประจำ บ่ได้มืนตาเบิ่งตั้งหลุมเด้
อย่าแลกว้า
500 บาท 500 บาท500 บาท
ขาย
โอ้ยเสื้องามมะลี
ขายขาย
โอ้เป็นตาแพงอีหลีเบิ่งแน่นะ
ใส่เบิ่งได้เลย
พุ่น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 
ลองโลด
ไหนนึ
เป็นสุดนะ
1,100ก็320,000 เออ500ว่าพิษ
<laughs>
เห็นบ่อยาก
<laughs>
320,000
ให้แลก1,100
งามเลยอ่ะเท่าไหร่นี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม 70,000 กีบ
เออ
นี่เขาแล้วแลกเรียบร้อยเนาะ เกือบเลย
บจัดไปใส่เขาดาวบ่
300,000โอ้บ่มีผู้บ่าวมีผู้บ่าวสิจัด
ผู้บ่าวคันผู้บ่าวกอดแล้วแล้วเลยคันมีผู้บ่าวนะ
320,000มาบังสุดเลย
<laughs> บ่อยากใส่หมวก
แน่นั่นหวะ
เออตัวนี้สีเขียวมีคน้เอาไปแล้ว
เดี๋ยวนั้นแล ว
เออ มันมาใบเบิดใบเด้อ้
โอ สวยนะ สีเขียวตัวนี้ก็สวยนี่โซหลังว้าว
ได้หมวกเลย
ยำนี้แต่แบบนะ
มันมีตานี่งามเลยเนี่ย
โอ้โห สวยนะทุกคน
สุดอะไรนี่ค่ะ
170,000ล่ะ
โอ้นี่มี โอ้ก้อย จับกล้องก็ได้
ยับไปเด้อยังบ่มีคลิปลงสัก
ป้าดเสื้อผ้างามมะล
พากันไปีใส่มานี่
อยากมีเงินละลายเด้สิมาเมาเลย
เออมันหลาบดีนะ
อ่ะงามมะลี สวยมากเลยอ่ะ ตะมุตะมิ
งามเพียงหัวเข่านี่ตัวนี้งาม
โอ้ใส่เนี่ยเปื้อนเลย
งามแฮง
ใส่แล้วเปื้อนเลย
หอยบ่เป็นนะบาดนี่ เอาชุดมาแล้ว มาแลกเงินซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเสื้ออยากได้เสื้อตัวนี้แฮง นี่เปื้อนนะ
สีเขียวเหรอนี่สีเขียวตัวนี้ก็สวย
ใครมีผู้บ่าวจัดให้ผู้บ่าวนะทุกคนเดี๋ยวเด้
นี่เหรอ
เออใส่มันก็ใส่เป็นยังแหวนมันก็
อ๋อ ให้ฉันใส่อีกแล้วเหรอ ไหนอะ
ข่อยสูงกว่าสกายเลยพี่น้อง
บ่เห็น
500ได้ 320,000นะจ๊ะทุกคนโอ้ยเอาออกจากปากเลย ใส่มันดำของเขา
ใส่บ่ได้ซื้อบ่ต้องใส่
คือบ่จ้าโลดคนละไปนะ
โอ้ย เสาก่อนไก่หอมก่อน เมื่อกันเด้อขอบใจละลาย
โอเค เป็นหยัง
ไปกลับประเทศนอก
ตอนนี้เราก็สิเอาเงินให้แม่เนาะเงินค่าจามหลังจากที่เราไปแลกมาทุกคน เพิ่นก็นั่งปิ้งจามอยู่เนาะสาเหตุที่เรามาพากย์เอาคือแม่เพิ่นเว้าแบบ เพิ่นเว้าบ่เป็นหั้นนะพี่น้องว่ามีแต่หัวแต่หัวเนาะสาวเข่งก็เลยสิมาพากย์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ก็เป็นเงิน 150,000เนาะ นี่ตอนนี้เราให้เพิ่นอวยพรก็คือแบบ บ่เป็นพี่น้องเว้า สั้นๆเนาะ สภาพก็สิประมาณนี้แหละเด้ <laughs> เราเบิ่งก็ยังอยากหัวอยู่ <laughs> บ่เคยเข้ากล้องเนาะส่วนหลายหั้นนะสาวเข่งก็บ่ค่อยได้ถ่ายญ้อนแบบนี้แหละพี่น้องอายๆเนาะตอนนี้ก็ปิ้งจามยามเที่ยงอยู่จ้า ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้องสบายดี